อะไรใช่ปะ โฟนเสียงด้วยนะ
มันโทรมาหรือมือผมไปโดนไปดูโอเค ขอโทษแล้วมันนอนแล้ว
อ๋อ
ขอโทษแล้วมันช่วงนี้ของในสต็อกมันก็หมด <laughs> ที่อยู่ในมือมันมันอันนี้หมดแล้ว
เอาเอาเอา ขายให้ไหร่อ่ะ
ไม่ขายผมจะ
ไม่ผมผมเอาโครงเวฟไปทำไซเคิลไว้คันหนึ่ง
เนี่ย คือมันเป็นรถจีนแต่ว่าเครื่องมันเนี่ยเป็นเครื่องอ่า
อ่า เครื่องฮอนด้า
เครื่องฮอนด้าเพราะ
ร้อยยี่ห้า
เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
เกียร์เกียร์ตบตบตบแล้วก็เกียร์รถผู้ชายเลยหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองสองแต่มันมีสามเกียร์นะ
งัดขึ้น เอาเอาไม่ไม่เอา
รถสามเกียร์
ก็ตบหนึ่งแล้วงัดสามไม่ใช่เหรอ
ใครเขาเล่นกัน ทีซี ซี
ร้อยยี่สิบห้า
ก็ร้อยเวฟแต่ไม่มีสามเกียร์
ไม่ตบ ตบตบหนึ่งงัดสาม
มันไม่ใช่พี่ไก่อธิบายดิ พี่พูดงี้มันไม่ใช่หรอกรถเวฟเครื่องเวฟมันมีกี่เกียร์มันอย่างน้อยสี่เกียร์
สี่ สี่เกียร์
เออแล้วพี่บอกมีสามได้ไง
เพราะว่าเป็นทรงทรงไอ้นี่ไงแบบว่าตบหนึ่งไงมันต้องงัดสาม
ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะ
เหมือนใน เค แอล เอ็กซ์ อ่ะสามเกียร์
มันมีได้เหรอ
มันเป็นรถจีน
ไม่ก็เอาเครื่องเวฟใส่มันจะ สามเกียร์ได้ไง
รถจีนมันมีสามเกียร์พี่แล้วก็มีเกียร์ถอยหลังด้วยบางคัน
เอาแล้วรถเวฟบ้านเรามันไม่ใช่
รถเวฟไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเวฟไง
เออก็แค่นั้นแหละ
มันเหมือนมันเหมือน
มันเหมือนเฉยๆ
อ๋อไม่ใช่เครื่องฮอนด้าเนี่ยแต่เครื่องเหมือนเวฟ
เชื่อผมเถอะ รถสี่เกียร์จะไปทำเป็นสามเกียร์
คือคือบล็อกมันอ่ะเป็นบล็อกเวฟ
อ๋อก็
นึกออกไหม
พอนั้นก็แค่นั้นพอ เข้าใจละ
บล็อกบล็อกมันเนี่ยเป็นเวฟแต่ข้างในอ่ะก็เป็นช่างรื้อหมดแล้ว
อ๋อครับ
เป็นเวฟหมด
ครับเออ
โอเคโอเค
แต่ว่ามันเป็นสามเกียร์
อ๋อ
เอาเกียร์ออก
ใช่เพราะว่ามันเป็นรถวิบาก
เอาเกียร์ถอยออก
อ๋อมันมีออกเกียร์ออกได้
แต่ถ้า ใช่มันเอาออกได้
อื
มันมีแค่สามเกียร์ก็เหมือน
ม
เค แอล เอ็กซ์ อ่ะเคแอลเอ็กซ์
ไอยูรู้ไหมเนี่ยยู
ร้อยสิบซีซีอ่ะก็สามเกียร์
ว่าเวฟเขาเอาเกียร์ออกได้
อ่า
แท้นะสามเกียร์แท้นะอันนี้อันนี้คือคาวาซากินะทำสามเกียร์แท้ อืม
ไม่ยกยกเอาเครื่องมาใส่อันนี้ไอ้โครงเวฟผมไง
อืม